ทำการตั้งค่าโหมดการยิงก่อนนะคะ กดปุ่มรูปดาว กด F4 ปริซึม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะแนะนำการวัดระยะนะคะ โดยใช้โหมดเป้าปริซึมซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนการเริ่มงานทุกครั้งต้องทำการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิงให้ถูกต้อง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดลดความผิดพลาด และเพิ่มความมั่นใจในผลลัพธ์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ วิธีการวัดระยะในกล้อง TOTAL Station มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะทำการตั้งค่าโหมดการยิงก่อนนะคะ กดปุ่มรูปดาว กด F4 ปริซึมนะคะ ถ้าใช้หน้า Object ไหนนะคะ ก็ให้ทำการตั้งหน้า Object นั้นนะคะ ตอนนี้เราใช้ที่-30 ก็จะตั้งไว้ที่-30 นะคะ Signal นะคะ ก็จะเป็นสัญญาณของเป้าปริซึมนะคะ ตอนนี้นะคะเล็งตัวกล้องไปยังที่เป้าปริซึมนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะส่งสัญญาณนะคะ ว่าเจอเป้าปริซึมแล้ว จากนั้นนะคะให้ทำการกดปุ่ม ESC เพื่อทำการออกค่ะ เมื่อมาหน้าหลักเราจะทำการวัดระยะกันนะคะ กดปุ่มวัดระยะค่ะตัวกล้องทำการวัดระยะออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูที่ค่า HD ค่ะจะอยู่ที่ 4.990 เมตร อันนี้จะเป็นค่า VD อันนี้จะเป็นค่า HD ถ้าจะเปลี่ยนโหมดการยิงนะคะ ให้กดเข้าที่ F2 โหมดการยิงก็จะมีตามนี้นะคะ ถ้าเกิดจะดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้จะเป็นค่า SD ค่า slope แนวดิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่า V นะคะ ถ้าจะทำการดูค่าอื่นๆนะคะ ค่าพิกัดนะคะ ให้กดที่ปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะทำการคำนวณค่าพิกัดออกมาให้เรานะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะทำการคำนวณค่าพิกัดออกมาให้เรานะคะถ้าจะทำการวัดระยะในจุดอื่นๆนะคะ ก็สามารถทำตามวิธีการเดิมได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการสาธิตการวัดระยะค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการวัดระยะโดยใช้โหมดเป้าปริซึมโดยใช้กล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GTS 332N มือ2ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองหรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ